ว่าที่ร้อยตรีกฤษณะรามาศนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่สอง เรื่องการออกแบบรายละเอียดโยธา โครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคช่วงกรุงเทพมหานครหนองคาย ณ ห้องประชุมสุรนรีบอลรูม โรงแรม ดิ อิมพีเรียลโฮเทล แอนด์ คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ โคราช นางสาววิภารณี นิติสารวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ได้รับมอบหมายให้ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อน โครงการเพิ่มทักษะอาชีพ แก่นักเรียนครอบครัวยากจนของจังหวัดนครราชสีมา ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน ณ ห้องทวีสินชั้นห้า โรงแรมโคราชโฮเทล จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันพุธที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะทำงานควบคุมโรคติดต่ออำเภอสูงเนิน ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบและแนะนำระบบการคัดกรอง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งสุ่มตรวจสอบการอนุญาตเข้าทำงานของแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา กัมพูชา และแรงงานไทย ที่เข้ามาทำงานก่อสร้างในเขตอุตสาหกรรมนวนคร บริษัท บี เอส วาย จำกัด จำนวน ห้าร้อยห้าสิบ คน ผลการคัดกรองไม่พบผู้มีอุณหภูมิสูง ในการนี้ได้ขอลงตรวจสอบคนงานบริเวณที่พัก เพื่อให้คำแนะนำด้านความสะอาดให้ถูกสุขลักษณะ การกำจัดน้ำเสียในไซต์งานอันก่อให้เกิดโรคภัยอื่นๆ ซึ่งได้รับความร่วมมือในการตรวจจากบริษัทเป็นอย่างดี นางสาวสุภานันท์วรรณสวง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้ารับการฝึกอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี และมาตรฐานแรงงานไทย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรม ดิ เอมเมอรัลด์ กรุงเทพมหานคร นางสาวอรอนงค์หาสุข และนางสาวสิรินธรเกตกุล เจ้าหน้าที่กลุ่มงานสอง เข้าร่วมตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการโครงการส่งเสริมการขยายฐานการเสริมสร้างสุขภาพ ในสถานประกอบกิจการ พร้อมทั้งส่งเสริมพฤติกรรมดีให้เกิดภาวะแรงงานมีสุขภาพดีมีสุข นำผลการตรวจประเมินสู่การพิจารณารับรางวัลสถานประกอบกิจการสร้างเสริมสุขภาพ ต้นแบบในระดับที่เหมาะสม และส่งเสริมสถานประกอบกิจการ เข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาว และมยส จำนวน สองแห่ง ภารกิจการรับคำร้องประจำวัน ลูกจ้างมาขอรับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างจำนวน สอง ราย ลูกจ้างมารับเงินและถอนคำร้องจำนวน หก ราย พนักงานตรวจแรงงานส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการจัดทำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี โครงการโรงงานสีขาว การส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์แบบหุ้นส่วนจำนวนหนึ่งแห่ง พนักงานตรวจแรงงานสอบข้อเท็จจริงนายจ้างตามคำร้องครเจ็ดจำนวนหนึ่งราย พนักงานตรวจแรงงานให้คำปรึกษาข้อกฎหมายแรงงานลูกจ้างจำนวนสองราย
แรงงานกรมนี้มีมาตั้งนานคนไม่ค่อยรู้จัก ถ้าเอ่ยชื่อเก่าว่าคือกรมแรงงาน ถ้าเอ่ยชื่อเก่า